ง่านี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านป้อมค่ะ เพราะว่าพวกง่า ง่าดำกับง่าขาวนี่สิช่วยในเรื่องของ เอ่อ น้ำมันไขข้อ ลดไขมันในหลอดเลือดคือกัน
อย่ามามองด้วยหางตาอย่ามาโอ้ยมองด้วยหางตาถ้าใจบ่กล้าละไม่ต้องมาแสดง
เนี่ยค่ะ ง่านี่แต่ก่อนนี่เคยเคยด่าแต่แม่ว่าปลูกเฮ็ดหยังปลูกเฮ็ดหยังตอนนี้พอเฒ่ามาเริ่มรู้
มาละลอยลังแอบแหงเพิกเห็ดแหงแหงผู้ชายขี้
ส่วนนี้บ้านนี้ก็มีง่าง่าดำกับง่าขาว
อีกสักกี่ชาติจึงจะได้รู้ความในอีกสักกี่ชาติจึงจะได้รู้ความใน
ลดไขมันในไขข้อกับหลอดเลือดค่ะ
สบตาหน้าแดงไอ้เขินบ่แห้งแล้วเดินผ่านไปไกลๆ
ดูดอกเบิ่งได้นำพี่น้องดอกก็สวยด้วย
ทำทีไปไกลสร้างความสนใจให้เป็นจุดเด่นหน้าด้านบ่เป็น จ้างก็บ่เห็นขาอ่อนละยาว่าซ้อนเด้ออายเป็นลูกผู้ชายมันต้องใจมาก่อนใจกล้าหน้ามึนบอกกับความกะล่อนกะล่อนโอ้ยกะล่อนกะล่อนคอยตอนให้อยู่มืออย่าเหตุคือคนใบนิ่งบ่ไว้ไฟเซ่อเซ่อซื่อเป็นลูกผู้ชายขั้นแม่นใจบ่ดื้อบ่ดื้อโอ้ยบ่ดื้อบ่ดื้อก็คือมือมาดบ่มีของดีมันอยู่ที่ใจของดีมันอยู่ที่ใจไม่ต้องเที่ยวไปลงหน้าหน้าทองอยากให้ผู้หญิงเขามองอยากให้ผู้หญิงเขามองคุณต้องกล้าลองกล้าลุยกล้าเสี่ยงอย่ามัวเตียงอายทำกลัวอีกเขินต้องตื้อต้องติดต้องตามเทคแค่ไข่ถามอย่าได้ห่างเหิน
ผักกาดหัวค่ะ ผักกาดหัวนี่ ตรงนี้สำหรับบำรุงกระดูก ตัวนี้ เป็นอาหารที่ดูแลกระดูกได้อย่างดีเลย
สำคัญที่ไม่คนเมินคุณต้องมีเงินคอยทุ่มคอยจ่าย
ผักกาดหัวนะคะเนี่ยสุดยอดอีหลี
แค่นี้ลูกไก่
แล้วก็
ก็อยู่ในกำมือ
ไปเบิ่งอีกอันนึง ที่นี่ค่ะ ที่พวกเราดู
มันบอกคือข้าวกี่สมกุลสตรีมีก็มีเราข้าแม่นสนใจต้องอาศัยผู้เฒ่า
คอมพิวเตอร์ดูโทรศัพท์สายตาสายตา ผักบุ้งนี่
ไปเว้านี่ละแม่นสู่ขอ
นี่ผักบุ้งงามมากผักบุ้งงามมากงามจริงๆเลย
อายเคยได้ยินบ่นอคารมเป็นต่อรูปรอเป็น
นี่ผักบุ้งปลูกเอง
รองกล้าพูดกล้าทำกล้าลอง
สวยไหมคะ
กล้าทำกล้าลองขอตีตราจองน้องยอมให้ได้
อยากให้ดูว่า ผักบุ้งบ้านนี้สวยกินได้
ถ้าอายบ่ใจ
พี่น้องมากินได้เลย
ก็หนีไปตายซะ
สายตาดี บำรุงสายตา ดูแลลำไส้ด้วยเป็นไฟเบอร์ได้อย่างดีเลยค่ะ
ละคันบ่มีความกล้าขี้ไล่ก็กากว่าแมวกว่าไก่สิยอมมอบกายมอบใจให้อายถ้าสายกล้าว่าสิขอ
นี่ค่ะผักบุ้ง กินได้แล้ว และที่สำคัญมีผักบุ้ง
สินสอดไม่พอโอ้ยต่อรองกันได้
สวยแล้วเราต้องมีดอกไม
ถ้าหากมีใจ้รักจริงหวัง
นี่ ดอกไม
อย่ามัว้แต่แพงดูไหลความเบา
ดอกไม้นี่ดอกเบญจมาศ เอามาจากบ้านตาติดที่อุบลราชธานีค่ะ
ใจใจ ใส่เขา แน่เด้ออาย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสวยบ้านนี้สวยอากาศดี อาหารดี สุดยอด มีที่ออกกำลังกายด้วย ไป เดี๋ยวกลับกันพอแล้วค่ะ
ของดีมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ของดีมันอยู่ที่ใจไม่ต้องเที่ยวไปลงหน้าหน้าทองอยากให้ผู้หญิงเขามองคุณต้องกล้าลองกล้าลุยกล้าเสี่ยงอย่ามัวเตียงอายทำควยเกินต้องตื้อต้องติดต้องตามเทคแค่ไทยถามอย่าได้ห่างเงิน
อาหารดีอากาศดี ชอบ อากาศก็ตรงนี้เดินออกกำลังกายได้ออกกำลังกาย นะคะ แล้วก็อาหารตา สายลุง สายลุงรุ่งเรือง แล้วก็เราก็มีปลา เขาบอกว่ากินปลาปัญญาเลิศ
สำคัญที่ไม่ควรเมินคุณต้องมีเงินคอยทุ่มคอยจ่ายแค่นี้ลูกไก่
มีปลา อากาศดีมากๆ ได้มีปลากินแล้วก็มีอุโมงค์ดอกไม้
ก็อยู่ใน กำ
อุโมงค์ต้นไม้ แล้วก็พืชนานาชนิด
ละมันบอกคือข้าวกี่สุกุลสตรีมีก่อมีเราขั้นแม่นสนใจต้องอาศัยผู้เฒ่า
แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับมีไปด้วย คิดว่าจะสมบูรณ์สุดก็คือประมาณปีหน้า จะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ไปเว้านี่ละแม่นสู่ขอ อายเคยได้ยินบ่นอคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองกล้าพูดกล้าทำกล้าลองขอตีตราจองน้องยอมให้ได้ถ้าอายบ่ใจ
อืมนี่ปลานี่ปลาคอ เอ่อสำคัญคือได้กินปลา นี่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง นี่ปลา เดี๋ยว
ก็หนีไปตายสาท
พี่น้อง นี่ปลา
ี
อืม
ละคันบ่มีความกล้าขี้ไล่กว่ากากว่าแมวกว่าไก่สิยอมมอบกายมอบใจให้อายถ้าใส่กล้าว่าสิขอสินสอดไม่พออ้อย่ต่อรองกันได้ถ้าหากมีใจรักถึงหวังแต่ง
นี่ปลากิน ปลาธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาตินี่ นี่ปลา ปลาให้กิน นี่นี่ นี นี่ นี่ นี่ค่ะ
อย่ามัวแต่แพงอยู่ไหลคำเบา
นี่
ใจใจ
นี่คือปลา
ใส่เขา
นี่เรียบร้อย
แน่เด้ออาย
จบ กินข้าวตายงานเขาตายพวกกันเขาเอาออกซิเจนนะ นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เรียบร้อย